สวัสดีครับพายแม่ชิน Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานนะครับ หลังจากหยุดปีใหม่ยาวๆมานะครับผม วันนี้ก็ลายไฟก็เริ่มทำงานเต็มตัวแล้วนะครับ นี่ก็เสาเข็มมัดเสาเข็มนะครับท่อนแรกนะครับอันนี้ เครนก็เหวี่ยงมานะครับ เหวี่ยงมาเข้าบล็อกหน้าหนีบนะครับ เข้าบล็อกเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผม ตั้งออฟเซ็ตนะครับ ได้ตำแหน่งแล้วก็ กดดันลงนะครับผม กดดันลงนะครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับ ครับผมกดดันลงไปนะครับ หลังจากแกะสลิงเรียบร้อยนะครับ เครนก็หมุนไปเอาท่อนสองมานะครับ กดดันลงไปนะครับผม ช่วงเชื่อมต่อนี่สังเกตดู หัวเข็มจะเป็นแผ่นเพจนะครับ ท่อนแรกนะครับผมมีท่อนแรก ครับผมท่อนแรกรอท่อนสองนะครับทีนี้ครับ เนี่ยนะครับผมท่อนสองมาแล้วนะครับ ก็ทำการตั้งเสาให้ตรงนะครับต่อเพจให้ตรงนะครับผม นี่ครับผมหลังจาก ต่อเพจให้ตรงตั้งตรงแล้วก็เชื่อมติดกันนะครับผม ท่อนแรกกับท่อนสองเชื่อมติดกัน นี่นะครับผมบรรยากาศหน้างาน ที่สถานีรถไฟฟ้าคูคตนะครับผม โปรเจกต์นี้ก่อสร้างคอนโดมิเนียมนะครับ หลายฝ่ายก็ทำงานกันเต็มนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่อง การทำงานเกี่ยวกับเสาเข็มกับเครื่องจักรล้วนๆนะครับผม สายอาชีพนะครับ เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่เป็นบริษัท ผลิตเสาเข็มสำเร็จรูปนะครับ ผลิตเสาเข็มสำเร็จรูปคุณภาพนะครับผม ทุกรูปแบบทุกขนาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข็มไอเข็มสี่เหลี่ยมเข็มกลมนะครับ หลายฝ่ายก็ต่างทำงานนะคนเยอะครับแผนกขุดก็ขุดไปนะครับผม อันนี้ก็ขุด footing ใหม่นะครับ เดี๋ยวก็วัดระดับ pile cut นะครับ แมคโคร arm ยาวแล้วก็ขุด ตรงนั้นขุด sheet pile เป็นบ่อนะครับต้อง ขุดลึกนะครับลึกกว่าเพื่อน ส่วนเครื่องตอกก็ตอกครับผม จะสังเกตได้รถจอดเยอะนะครับ ก็บอกว่า ต่างฝ่ายต่างมาทำงานนะครับ ไมโครก็เดินทุกคันนะครับ นี่ก็มีเข็มมาแล้วผมก็เริ่มกดตั้งแต่กองเสาเข็มนะครับมา ทีแรกก็ดินมันยุบนะครับผมดินมันอ่อนนะครับ นี่ก็ดีขึ้นแล้วดูสังเกตดูเขาขุดคลอง ข้างกำแพงไว้ตีบหมดนะครับ มันหนักนะครับดินมันดันไป นี่ก็ฝนไม่ตก ตากดินให้แห้งไปก็ ค่อยยังชั่วขึ้นนะครับผม แต่ก็ยุบอยู่นะครับดูแบบสังเกตได้ เลนมันจะดันขึ้นมานะครับตรงที่ไม่ได้มีแผ่นนะครับตรงรูที่จะเตรียมไว้สำหรับ กดเสาเข็มนะครับ แมคโครทำงาน แผนกส่ง บริษัทที่ผมทำงานอยู่ก็ มีครบจบที่เดียวครับผมมีครบจบที่เดียวนะครับ มีทั้ง survey นะครับผมมีโฟร์แมนนะครับมีวิศวกร มี แผนก store ครับส่งของ แผนกช่าง mechanic ก็มีนะครับ ช่างอะไรเสียหายก็เครื่องจักรเสียหายชำรุดก็ไปที่ โรงงานได้เลยนะครับมีช่างผู้ชำนาญการอยู่นั่น แผนกขนส่ง ขับรถนะครับ ขับรถเทรลเลอร์ขับรถ ลากเครื่องจักรก็ ต้องสอบใบขับขี่ท3นะครับ มีพนักงานขับ เครื่องตอกเครื่องกดอย่างผมนี่ นะครับผมภารกิจ ประจำวันประจำเดือนผมก็มีหน้าที่เอาเข็มปักดินนะครับผม เป็นความสามารถที่สุดของผมในชีวิตแล้วครับ ถนัดด้านไหนไปด้านนั้นครับผม ในไลน์ก็มีฝ่ายผลิตก็ มีรถแมคโครมีรถ ดำมีหมดนะครับผม ทุกอย่าง ฝ่ายขาย มีเซลล์ สายอาชีพครับจบสายไหนมาก็ รักใน งานที่ทำก็ สมัครกันสายนั้นเลยนะครับผม ครอบคลุมทุกอย่างนะครับ ผมก็มีหน้าที่เอาเข็มปักดิน นี่ก็ ภารกิจผมนะครับ และที่สำคัญก็เดี๋ยวหาทุนก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปสมัครเรียน ทำงานยังไง เรียนหนังสือก็ขาดไม่ได้นะครับผม จะไม่เลิกเรียนนะครับ มีทุนผมก็ไปสมัครเรียน ความรู้ ต้องใฝ่หาครับความรู้ ตอน มีแรง อายุน้อยอยู่ก็ใช้แรงนะครับ ตอนอายุมากใช้แรงไม่ไหวก็ใช้ความรู้แทนนะครับผม ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ผมต้องไปสมัครเรียนต่อนะครับ เรียนให้จบนะครับ ความรู้ มีไม่สิ้นสุดนะครับผม ตอนมีอายุก็ใช้แรงงานไม่ได้ก็ใช้ความรู้แทนนะครับขายความรู้แทน ตอนนี้ก็ขายแรงไปก่อนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผม สายอาชีพครับสู้ๆครับผม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีนะครับ